ไปเป็นดารา สูงส่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ตรงไหนตรงไหน แม่ ไหนว้า แม่
โอ้ นี่คือปลา
ปรากฏว่า
สวัสดีครับ
ครับยังหมาครับ
วันนี้เราจะไป ลงหนองปลากันนะครับผม กับทีมงานเซียนนะครับ แต่ไม่ใช่เซียนนะครับ
กระเป๋าเตรียมไปแล้วครับ ซื้อปลาครับ
<laughs> กระเป๋าเตรียมแล้วครับ เตรียมไปซื้อปลาครับ เดี๋ยว รอดูกันครับว่าที่นู่นจะมีใครบ้างครับผม เจอกัน
เสียง
หัวจักทางไปอยู่ปะเนี่ย
เสียงพินกันนี่ต้องแหน่งต้องแหน่งต้องแหน่ง
เรามาอย่างเชียงครับ มีอะไรก็กิน ไม่มี
กระเป๋าตังค์
เอามีกับไปซื้อ
ได้รอ
ทางนี้เป็นปะ โอ้ย ให้เซียนมาบุกป่าเว้ย
ไอ้อีกบ่มี
ขวาขวามีอยู่ มีทางไปอยู่ <laughs> โอ้ย ซุมนี่เพิ่นมาแต่ซ้ายอันนี้
โอ้ยหารถยัง
รถทางดีทางดี
เซียนยกสะดุ้งครับ เซียนภู ครับผมมากินแบบบ้านๆครับ อีสานบ้านเฮาครับผม
ไป หวยที่ไหนเอ๋วะ ไปเก่งไง
เหยียบมัน เหยียบมัน สองตัว โอ้ยสวย
ประโยชน์ บ่ได้มีประโยชน์หยังเลยตัวนี้
โอ้ย หยังไงอยู่ระยองเผาป่าขายเลย
นี่ปลา
ปรากฏว่า
มุดเป๊ปซี่มุด
ตายแล้วเรายังน่ะเบิ่งกันแล้วน่ะตายแล้วมั้งเนี่ยก็ตั้งแม่เนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยบ่ไกลได้ปลาดุกมัน
โอ้นี่
โอ้ยไข่บักใหญ่เนาะ
ท่านสิขึ้นไงวันนี้ก็ว่ามันบ่พลาดแล้ว
เห็น มันบอดอะไรวันใด
ปลาไข่ครับพี่น้อง โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วไปเจอกัน
We like happiness on.
มาแล้วครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาใหญ่มาแล้วครับผม
อีตัวมันเลือกอีหลีมองนี่หั่น
โอ้โห เบิ่งเซียนเบิ่งเซียนดู
โอ้หางลงอ่ะหางลงเออ
โอ้ยลูกเพี้ยนเลย พลาดแล้วเขาเนี่ย เขาวันแฮมไม่เขาไม่พอ
ครับวิถีอีสาน
กี่ยังบึบบึบบึบอยู่เลย จักมาวันออกบอกมันจะรีบแหงวะ ใหญ่อยู่ดิ
ขึ้นมาได้
แต่ว่ามันก็ขึ้นมาได้ปามใหญ่หลาย
เลือกแต่แหงก็พอแล้ว
ออกแล้วมันขึ้นมันออกตรงเงาะพอดี
เอายกแง่ทั้งคุณอ่ะแง่ทั้งคุณอ่ะ
อย่าว่าเด้อ จะว่าอยู่ในแหเด้อ
บ่อยู่ผมว่าบ่อยู่
ปลาช่อนไม่ได้ได้ปลาดุกมาแทน ต้มบ่มักเนาะมักจิ้มแจ่ว ปลาอยู่แถวนี้ปลาเปื้อนละปลาเปื้อนละ
โอ้
โหโห
จนโดดขึ้นฝั่งเลยแล้วเนาะ
อยู่บ่ไอ้คนบ่ โอ้ยบักใหญ่อยู่พุ่นโอ้ยอยู่ซักบ่บึ้มเนาะ พอแล้วบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ตังเลยตังเลยแม่ อยู่ใส่ว้า แม่มาเลยเนี่ย
โอ้ เกือบออก ยกเงือกยกเงือกพี่โชว์กล้องขึ้นนะ โอ้โห มาแล้วครับ ตัวบิ๊กครับเอาขึ้นฝั่งเอาขึ้นฝั่ง เอาขึ้นฝั่งก่อน
โอ้
โอ้ยบาดสิได้
โห จน
บาด โอ้จนหื้อแหเนาะ
เอาแค่จะไหนคือบ่พอบ่ทีนี้
เหยียบไปเหยียบมาอยู่
โอ้ โห โอ้โห โอ้มันก็โพดโพดจน
เรียบร้อยดีครับผม
ตายไม่ได้ตายเด้อ
ตัวโลครับ <laughs> จนนี้แหจนยกแหเนาะ ยอดแล้วเนี่ย เกี่ยวบอง ว่าต้องพัก
ไก่มะนาวมะนาว
บ่ทันเนาะไอ้เนาะ ผมก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับก็เก็บของ
เก็บของเดี๋ยวเอามาใส่ไปเอาไปดูนี่ เย็นครับวันนี้
ไปครับผม
เต็มครับ เต็มลุงให้แล้วครับ ขี้เหงื่อครับแห่เต็มเลย
โอเคครับเจอกันใหม่ครับปาดขึ้นปิดท้ายวะ โอเคครับผมเจอกันวันต่อไปบ๊ายบาย see you again เบิ่งครับผม ตึกเซ็ต ย่างครับครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็ ไปทำภารกิจมาเรียบร้อยครับผม บ่ได้ยัง
เล่นน้ำครับไปเล่นน้ำ
สรุปแล้วครับ ปนินครับ
<laughs> ปนินอยู่บ้าน
ได้แล้วครับ
ปนินรัญยงครับ
สงสัยจะได้กินเผาปนินมื้อแรงบนสกัดก้อยเนี่ยครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมบ๊ายบาย